สวัสดีค่ะวันนี้น้องหญิง พามาดูชุดโต๊ะสนาม DRANO และเก้าอี้สนาม KENDRA วัสดุทนแดดทนฝนดีไซน์เรียบสีอบอุ่น เคลื่อนย้ายง่าย ชุดโต๊ะสนามชุดนี้ ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานกลางแจ้ง โต๊ะ DRANO กระจกเป็นกระจกนิรภัยนะคะ หนา 0.5 มิลเลยทีเดียว ส่วนขาเป็นขาเหล็กนะคะ แต่งเติมความอบอุ่นและเรียบง่าย กับบริเวณที่นั่งเล่นและที่ต้อนรับกับโต๊ะสนาม DRANO ดีไซน์สวยทำให้ทุกอิริยาบถแห่งการพักผ่อน นั่งจิบกาแฟและอ่านหนังสือ เป็นไปด้วยความเพลิดเพลินค่ะ ส่วนเก้าอี้สนามรุ่น KENDRA นะคะ เป็นเหล็กพ่นสีเทาส่วนพนักพิงและที่นั่งทำจากแผ่นอลูมิเนียมสีเทาค่ะ พนักพิง 3 แผ่น ส่วนที่นั่งจะเป็น4แผ่นนะคะ จากการคัดสรรคุณภาพที่เหนือกว่า เราเลือกวัสดุชั้นดีแข็งแรงทนทาน ด้วยการผสมผสานโครงเหล็กและอลูมิเนียมเข้าด้วยกัน เรียบหรูไม่ซ้ำใครต้องเก้าอี้ KENDRA และโต๊ะสนาม DRANO นะคะ สินค้าดีจากพีรูดค่ะ